สวัสดีครับพี่ภูมินะครับ คลิปนี้จะมาสาธิตให้ดูนะครับว่าเซ็นเซอร์นี้อ่านได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์วัดธาตุ เอ็น พี เค นะครับ ที่วัดในดินนะครับ นี่หน้าตาอย่างนี้นะครับ จากค่าที่เห็นตอนนี้อ่านได้ศูนย์มิลลิกรัมนะครับ ต่อกิโลนะฮะ เดี๋ยวถ้าผมวัดดูนะครับ ว่าค่าจะขึ้นไหมนะครับ ปึ๊บ นี่เสียบไปแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ดูซิว่าค่ามาไหมอ่าค่าก็จะขึ้นตามแร่ธาตุที่วัดได้จริงๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เราใช้บอร์ด Wi-Fi ก่อนนะครับ เพื่อทดสอบดูนะครับ เราก็จะส่งค่าไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคนะครับ นี่ค่าขึ้นนะครับ แล้วถ้าผมดึงค่าออกล่ะ เป็นยังไงนะครับ ดูซิว่าค่าหายไปไหมนะครับ ศูนย์นะฮะ อ่า โอเคนะครับ